สวัสดีครับ พบกับรายการคุยโลกวันนี้ รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเหตุการณ์สำคัญบนเวทีระหว่างประเทศ และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะเรื่องร้อนแรง ที่กำลังทำให้ทั้งโลกหันกลับมามองสงครามยูเครนอีกครั้ง เพราะล่าสุดรัสเซียกำลังสูญเสียอาวุธราคาแพงหลายระบบ จากการโจมตีแบบความแม่นยำสูงของยูเครน ซึ่งสถานการณ์นี้ไม่เพียงกระทบต่อสมดุลของสงครามเท่านั้น แต่ยังส่งสัญญาณบางอย่างที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ เรื่องนี้กำลังถูกสื่อต่างประเทศพูดถึงอย่างต่อเนื่อง ทั้ง Reuters BBC AP รวมถึงรายงานจากกองทัพยูเครนเอง ที่บอกว่ารัสเซียกำลังเสียยุทโธปกรณ์สำคัญในอัตราที่รวดเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และที่สำคัญ หลายระบบที่ถูกโจมตี เป็นอาวุธที่ต้องใช้เวลาและงบประมาณมหาศาลในการสร้าง ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่า รัสเซียยังสามารถคงกำลังรบระดับสูงนี้ได้อีกนานแค่ไหน
ประเด็นใหญ่ที่ทำให้คนทั่วโลกรับรู้คือ ความแม่นยำของการโจมตีของยูเครนที่เพิ่มสูงขึ้นมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา มีรายงานที่ระบุว่ายูเครนได้รับข้อมูลดาวเทียมแบบเรียลไทม์จากชาติตะวันตกทำให้สามารถระบุตำแหน่งทางทหารของรัสเซียได้อย่างละเอียด ร่วมกับอาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่อย่าง ATACMS ทำให้เป้าหมายสำคัญของรัสเซียถูกโจมตีอย่างแม่นยำแบบที่รัสเซียรับมือแทบไม่ทัน
และไม่ใช่แค่ฐานทัพหรือคลังอาวุธนะคะ แต่รวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศราคาแพงอย่าง S-300 และ S-400 เรดาร์ตรวจจับ Podlet และแม้แต่เครื่องบินรบ เช่นซู-34 ที่เพิ่งถูกยิงตกเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งนี่ถือเป็นความสูญเสียที่หนักมากสำหรับรัสเซีย เพราะอาวุธบางชนิดใช้เวลาเป็นปีกว่าจะผลิตขึ้นมาได้หนึ่งชิ้น
เพื่อให้นึกภาพออกนะครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 1 ชุด มีราคามากกว่า 1,000 ล้านบาท และไม่ใช่จะผลิตได้ง่ายๆ นี่คือระบบที่รัสเซียภาคภูมิใจที่สุด แต่ตอนนี้หลายชุดกำลังถูกทำลายในสนามรบโดยอาวุธยุคใหม่ของยูเครน และที่น่าสนใจคือ ฝั่งรัสเซียเองก็ยอมรับบางส่วนตามรายงานจากทาส ซึ่งเป็นสำนักข่าวทางการของรัสเซีย ที่ระบุถึงปัญหาการรับมือโดรนรุ่นใหม่ของยูเครน
ส่วนเครื่องบินซู-34 ที่ถูกยิงตกเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็สร้างแรงกระเพื่อมไม่น้อยค่ะ เพราะเป็นเครื่องบินโจมตีชั้นนำของรัสเซีย มูลค่ากว่า 2,000 ล้านบาทต่อหนึ่งลำ และต้องใช้เวลานานมากในการฝึกนักบิน แสดงให้เห็นว่ารัสเซียกำลังเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบากขึ้นเรื่อยๆ ในการรักษาความเหนือกว่าในอากาศ
สิ่งที่ทำผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกสนใจคือ การที่ยูเครนเริ่มใช้ยุทธศาสตร์เจาะจุดราคาแพง คือไม่ได้ยิงเป้าหมายสุ่ม หรือยิงเพื่อกดดัน แต่ใช้วิธีเลือกยิงเฉพาะยุทโธปกรณ์ที่มีมูลค่าสูง หรือมีผลต่อการสั่งการของรัสเซียโดยตรง เช่นคลังกระสุนขนาดใหญ่ ระบบเรดาร์ตรวจจับระยะไกล หรือศูนย์บัญชาการระดับกองพล ซึ่งเมื่อเป้าหมายเหล่านี้ถูกทำลาย ความสามารถในการรบของรัสเซียก็ลดลงอย่างชัดเจน
และหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดคือ เทคโนโลยีโดรนของยูเครนที่พัฒนาเร็วมากค่ะ โดยเฉพาะโดรน FPV ราคาถูกที่สามารถพุ่งชนเป้าหมายได้โดยตรง หลายครั้งเราจะเห็นภาพรถถังรัสเซีย ถูกโดรนบินเตี้ยๆไล่ตามก่อนจะระเบิดในระยะไม่ถึง 5 เมตร ซึ่งนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงการรบยุคใหม่ที่รัสเซียเอง ยอมรับว่ารับมือได้ยาก
เทคโนโลยีนี้ก่อนหน้านี้มีเฉพาะชาติมหาอำนาจ แต่ตอนนี้ยูเครนมีโรงงานโดรนหลายแห่งในประเทศ และได้รับการสนับสนุนจากตะวันตก ทำให้กำลังผลิตเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ในช่วงเพียงกี่เดือน ส่งผลให้ยูเครนสามารถเปิดปฏิบัติการจู่โจมเป้าหมายลึกหลังแนวรบของรัสเซียได้มากขึ้น และนั่นทำให้ฐานทัพหลายแห่งของรัสเซียในไครเมียโดนระเบิดอย่างต่อเนื่อง
เรื่องไครเมียนี่สำคัญมากค่ะ เพราะเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่รัสเซียยึดมาตั้งแต่ปี 2014 และใช้เป็นศูนย์กลางในการส่งกำลังรบทางอากาศและทางทะเล แต่ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา ไครเมียถูกโจมตีหนักที่สุดตั้งแต่สงครามเริ่มต้น มีทั้งคลังเก็บอาวุธ ค่ายทหาร และท่าเรือที่โดนทำลาย จนรัสเซียจำเป็นต้องย้ายระบบ S-400 ออกไปด้านหลัง เพื่อหนีการโจมตี ซึ่งนั่นหมายความว่าพื้นที่ด้านหน้าของรัสเซียเริ่มล่อแหลมากขึ้น
ไม่ใช่แค่ในไครเมีย แต่กองเรือทะเลดำของรัสเซียเองก็กำลังเผชิญปัญหาใหญ่ เพราะถูกโจมตีด้วยโดรนทะเลรุ่นใหม่ของยูเครน มีรายงานว่าล่าสุด เรือเซอร์นาคลาสของรัสเซียถูกโจมตี และเสียหายหนัก มูลค่ากว่า 1,300 ล้านบาท ซึ่งยิ่งทำให้กองทัพเรือรัสเซียถูกบีบให้ออกห่างจากชายฝั่งมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อเส้นทางลำเลียงกระสุนและอาวุธเป็นอย่างมาก
นอกจากนี้ยังมีรายงานจาก ISW หรือสถาบันศึกษาสงครามของสหรัฐ ที่ระบุว่าอัตราการสูญเสียยุทโธปกรณ์ของรัสเซียเพิ่มสูงขึ้นกว่า 20%ในช่วงเดือนพฤศจิกายน เมื่อเทียบกับเดือนสิงหาคมและตุลาคมก่อนหน้า ซึ่งสะท้อนว่าการโจมตีแบบความแม่นยำของยูเครนกำลังได้ผลอย่างแท้จริง
อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ การตอบโต้ของรัสเซียที่กำลังพยายามหาแนวทางใหม่เพื่อรับมือ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตโดรนขนาดใหญ่ขึ้น การเร่งย้ายระบบป้องกันภัยไปยังพื้นที่เสี่ยง หรือการเปลี่ยนเส้นทางขนส่งยุทธปัจจัย แต่ปัญหาคือยูเครนยังคงโจมตีได้อย่างแม่นยำและต่อเนื่องทำให้ความสูญเสียของรัสเซียยังคงเกิดขึ้นทุกวัน
แล้วเรื่องนี้กำลังทำให้หลายประเทศเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดค่ะ ว่าถ้ารัสเซียยังคงสูญเสียอาวุธราคาแพงแบบนี้ไปเรื่อยๆ สงครามอาจจะเริ่มเปลี่ยนทิศทางใหม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หรืออาจเกิดแรงกดดันภายในประเทศรัสเซียเอง ให้ต้องทบทวนยุทธศาสตร์ระยะยาว
เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปมองให้ลึกกว่านั้น ว่าการสูญเสียอาวุธราคาแพงของรัสเซียในระยะหลังนี้ ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขทางยุทธศาสตร์ แต่กำลังสะเทือนโครงสร้างและขีดความสามารถของกองทัพรัสเซียในหลายด้านอย่างมีนัยยะสำคัญ เพราะอาวุธที่ถูกทำลาย ไม่ใช่อาวุธทั่วไป แต่คือระบบสำคัญที่เชื่อมต่อทุกการรบในแนวหน้า
ใช่ค่ะ และหนึ่งในคำถามใหญ่ที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงกำลังจับตาคือ ความต่อเนื่องของสภาพคล่องด้านยุทโธปกรณ์ของรัสเซียกำลังสั่นคลอนหรือไม่ เพราะตอนนี้ยูเครนไม่ได้มุ่งทำลายเฉพาะหน่วยรบภาคพื้นดิน แต่พุ่งเป้าไปที่โครงสร้างโลจิสติก คลังเก็บอาวุธ และระบบสื่อสารของรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปฏิบัติการเหล่านี้สร้างผลสะเทือนยาวไกลมากกว่าที่เห็น
การโจมตีคลังอาวุธในเบอร์ดันยานส์และเมลิโตโปเมื่อสัปดาห์ก่อน เป็นตัวอย่างชัดเจนครับ ทั้งสองพื้นที่เป็นศูนย์กลางด้านส่งกำลังบำรุงของรัสเซีย ใช้เก็บกระสุนปืนใหญ่ กระสุนจรวด และเชื้อเพลิงจำนวนมหาศาล การถูกโจมตีด้วย ATACMS ทำให้เกิดไฟไหม้ขนาดใหญ่ที่กินเวลานานหลายชั่วโมง และได้รับการยืนยันจากภาพถ่ายดาวเทียม สิ่งนี้ไม่ใช่แค่ทำให้อาวุธเสียหาย แต่ยังทำให้รัสเซียต้องใช้เวลาฟื้นฟูระบบขนส่งใหม่ทั้งหมด
นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า ยูเครนกำลังใช้โดรนทะเลโจมตีแนวรบของรัสเซียในทะเลดำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้กองเรือของรัสเซียต้องถอยห่างจากคาบสมุทรไครเมียมากขึ้น การสูญเสียเรือจำนวนมากแบบนี้ไม่ได้แค่ลดกำลังรบเท่านั้น แต่ทำให้เส้นทางลำเลียงยุทโธปกรณ์ที่เคยใช้ผ่านทะเลดำมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกด้วย
ถ้ามองในมุมยุทธศาสตร์ การถูกบังคับให้ถอยของกองเรือรัสเซีย ถือเป็นการเปลี่ยนสมดุลของภูมิภาคเลยครับ เพราะทะเลดำคือเส้นเลือดใหญ่ของรัสเซียในสงครามครั้งนี้ ท่าเรือไครเมียไม่เพียงเป็นที่ตั้งฐานทัพเรือ แต่ยังเป็นพื้นที่ส่งกำลังสนับสนุนไปยังแนวรบต่างๆ หากถูกบีบให้ออกนอกระยะปลอดภัย ก็หมายถึงเวลาเดินทางในการขนส่งกระสุน เชื้อเพลิง และกำลังพลเพิ่มขึ้นอย่างน้อยหลายเท่า
และเมื่อเวลาขนส่งเพิ่มขึ้น โอกาสที่ยูเครนจะโจมตีขบวนลำเลียงก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ นี่คือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนบอกว่า ยุทธศาสตร์ของยูเครนในปีนี้ไม่ใช่การยึดพื้นที่ แต่เป็นการทำลายระบบหลังบ้านของรัสเซีย ให้ชะลอตัวลงเรื่อยๆ จนไม่สามารถสนับสนุนแนวหน้าที่ไกลออกไปได้
อีกส่วนที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก คือระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซีย โดยเฉพาะ S-300 และ S-400 ซึ่งถือเป็นเสาหลักในการปกป้องเมืองใหญ่และฐานทัพสำคัญ การถูกทำลายครั้งนี้มีความสำคัญมาก เพราะมันแสดงให้เห็นว่ารัสเซียเริ่มปกป้องพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้ยากขึ้น และยูเครนสามารถเจาะระบบที่รัสเซียเคยคิดว่าปลอดภัยที่สุดได้
มีรายงานหนึ่งของ BBC ที่น่าสนใจมากค่ะ ระบุว่าหลังจาก S-400 ถูกถล่มในไครเมีย รัสเซียได้ย้ายกำแพงเรดาร์หลายวงออกไปหลังแนวรบทำให้พื้นที่บางส่วนของไครเมียไม่มีการป้องกันทางอากาศเพียงพอ นี่ทำให้ยูเครนสามารถส่งโดรนและจรวดเข้าไปโจมตีได้ง่ายขึ้น ซึ่งถูกยืนยันด้วยคลิปเหตุระเบิดหลายครั้ง ที่กำลังถูกแชร์ในโลกออนไลน์
ในด้านของกองทัพอากาศ ความเสียหายของเครื่องบิน Su-34 และ Su-25 ที่เพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ถือเป็นความสูญเสียสำคัญ เพราะเครื่องบินเหล่านี้ไม่สามารถทดแทนได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากรัสเซียต้องใช้เวลามากกว่า 1 ปี กว่าจะผลิตเครื่องบินรบหนึ่งลำให้พร้อมรบ และที่สำคัญคือการฝึกนักบินที่มีประสบการณ์ ต้องใช้เวลามากกว่า 5 ปี
ขณะที่ยูเครนยังได้รับระบบป้องกันภัยทางอากาศจากชาติตะวันตกเพิ่มขึ้น เช่น NASAMS และ IRIS-T ที่สามารถยิงเครื่องบินรัสเซียได้ในระยะไกล ทำให้ภารกิจโจมตีทางอากาศของรัสเซียต้องถูกจำกัดมากขึ้น ซึ่งนี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องบินรบของรัสเซียสูญเสียเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เมื่อมองงบประมาณทางการทหารของรัสเซีย จะเห็นว่าพวกเขายังสามารถผลิตอาวุธจำนวนมากได้ แต่ปัญหาคืออาวุธราคาแพงหลายระบบ เช่น เรดาร์ระยะไกล เครื่องบินรบ หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศชั้นสูง ไม่สามารถผลิตทดแทนได้ทันกับจังหวะของการสูญเสียในสนามรบ
ผู้เชี่ยวชาญของ ISW ระบุว่า ตอนนี้ รัสเซียเริ่มมีปัญหาเรื่องความเร็วในการทดแทนอาวุธราคาแพง เพราะแม้รัสเซียจะทุ่มงบประมาณทางการทหารมากขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถผลิตระบบขั้นสูงได้ในปริมาณมากพอ ซึ่งอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของกำลังรบรัสเซียในอีกไม่นานนี้
ขณะที่ในแนวรบภาคพื้นดิน รัสเซียยังใช้อาวุธปริมาณมากเพื่อรักษาความได้เปรียบ เช่น รถถัง T-72B3 และรถรบ BMP-3 แต่ก็มีการสูญเสียเพิ่มขึ้นจากโดรน FPV ของยูเครน ที่บินต่ำแบบจับยากและมีความแม่นยำสูง จนกลายเป็นอาวุธประจำสนามรบในสงครามยุคใหม่
แนวคิดการใช้ของถูกล้มของแพงกำลังทำให้รัสเซียต้องประสบปัญหามากขึ้นค่ะ เพราะโดรน FPV ราคาเพียงไม่กี่หมื่นบาท สามารถทำลายรถถังที่มีราคาหลายสิบล้านบาทได้ในพริบตา โดยเฉพาะเมื่อยูเครนได้รับสนับสนุนด้านเทคโนโลยีจากพันธมิตรทำให้โดรนรุ่นใหม่ความเร็วสูงถูกผลิตขึ้นอย่างรวดเร็ว
นอกจากนี้อีกปัจจัยสำคัญคือข้อมูลข่าวสารกรองที่ทันสมัยจากดาวเทียมของชาติตะวันตก ซึ่งถูกส่งตรงไปยังยูเครนแบบเรียลไทม์ทำให้ยูเครนสามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวของรัสเซียได้อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางลำเลียง เส้นทางรถถัง การเคลื่อนย้ายเรดาร์ หรือแม้แต่การตั้งหน่วยบัญชาการใหม่
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ทำให้ภาพรวมของสงครามเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนค่ะ เพราะที่ผ่านมารัสเซียเคยมีความได้เปรียบด้านจำนวนอาวุธ แต่ตอนนี้ยูเครนกำลังเจาะจุดอ่อนสำคัญที่รัสเซียไม่เคยคิดว่าจะถูกโจมตีได้ทำให้ยุทธศาสตร์ของรัสเซียต้องปรับตัวตลอดเวลา
ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่าถ้าการสูญเสียอาวุธราคาแพงของรัสเซียยังคงเพิ่มขึ้นในอัตรานี้ ภายใน 3-6 เดือน อาจเกิดคอขวดทางยุทธศาสตร์ หรือ strategic bottleneck ทำให้รัสเซียไม่สามารถรักษาความต่อเนื่องในการรบได้เหมือนเดิม โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ต้องการเรดาร์ขั้นสูง หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูง
และแน่นอนค่ะว่า โลกกำลังจับตาอย่างใกล้ชิดว่ารัสเซียจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร เพราะการสูญเสียอาวุธราคาแพงไม่ใช่เรื่องของจำนวนเท่านั้น แต่คือสัญญาณของการเปลี่ยนสมดุลสงครามในอนาคต
ไปมองภาพรวมในระดับยุทธศาสตร์ระยะยาว ว่าการสูญเสียอาวุธราคาแพงของรัสเซียในช่วงที่ผ่านมา ส่งผลให้ทิศทางของสงครามยูเครนกำลังเคลื่อนเข้าสู่จุดเปลี่ยน ที่โลกเริ่มมองเห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เพราะสงครามในยุคนี้ไม่ใช่แค่การรบด้วยปืนใหญ่หรือรถถัง แต่คือการรบด้วยข้อมูล ความแม่นยำ และเทคโนโลยีสูง ซึ่งยูเครนกำลังใช้ทุกอย่างอย่างเต็มประสิทธิภาพ
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่หลายฝ่ายเริ่มสังเกตคือยูเครนกำลังปรับวิธีการรบให้เข้ากับสงครามสมัยใหม่อย่างเต็มรูปแบบ และผลลัพธ์ที่ออกมาก็ชัดเจนมากขึ้นทุกวัน ในช่วง 30 วันที่ผ่านมา เราจะเห็นจุดร่วมที่ปรากฏซ้ำๆคือ รัสเซียสูญเสียอาวุธราคาแพงในหลากหลายพื้นที่ ทั้งแนวหน้า ไครเมีย ทะเลดำ และแม้แต่พื้นที่หลังแนวรบหลายร้อยกิโลเมตร ซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่เป็นกลยุทธ์ที่ถูกออกแบบมาอย่างแม่นยำ
หนึ่งในสัญญาณที่เห็นได้ชัดคือความสามารถในการป้องกันตนเองของรัสเซียลดลงในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภายในไครเมีย และภูมิภาคทางใต้ของยูเครน หลังจากระบบ S-400 และเรดาร์ Podlet ถูกโจมตี นั่นทำให้ยูเครนสามารถส่งโดรนทะเล โดรนโจมตีและจรวดพิสัยไกล เข้าโจมตีได้อย่างง่ายดายขึ้น ซึ่งเริ่มสร้างแรงกดดันอย่างหนักต่อกองทัพรัสเซีย
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่หลายฝ่ายเริ่มสังเกตคือยูเครนกำลังปรับวิธีการรบให้เข้ากับสงครามสมัยใหม่อย่างเต็มรูปแบบ และผลลัพธ์ที่ออกมาก็ชัดเจนมากขึ้นทุกวัน ในช่วง 30 วันที่ผ่านมา เราจะเห็นจุดร่วมที่ปรากฏซ้ำๆคือ รัสเซียสูญเสียอาวุธราคาแพงในหลากหลายพื้นที่ ทั้งแนวหน้า ไครเมีย ทะเลดำ และแม้แต่พื้นที่หลังแนวรบหลายร้อยกิโลเมตร ซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่เป็นกลยุทธ์ที่ถูกออกแบบมาอย่างแม่นยำ
หนึ่งในสัญญาณที่เห็นได้ชัดคือความสามารถในการป้องกันตนเองของรัสเซียลดลงในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภายในไครเมียและภูมิภาคทางใต้ของยูเครน หลังจากระบบ S-400 และเรดาร์ Podlet ถูกโจมตี เนื่องทำให้ยูเครนสามารถส่งโดรนทะเล โดรนโจมตีและจรวดพิสัยไกล เข้าโจมตีได้อย่างง่ายดายขึ้น ซึ่งเริ่มสร้างแรงกดดันอย่างหนักต่อกองทัพรัสเซีย
การที่ไครเมียอ่อนแอลงนั้นสำคัญมากค่ะ เพราะไครเมียคือศูนย์กลางที่รัสเซียใช้ควบคุมทะเลดำและสนับสนุนปฏิบัติการภาคใต้ การโจมตีอย่างต่อเนื่องในพื้นที่นั้นทำให้รัสเซียเริ่มต้องย้ายยุทโธปกรณ์ระดับสูงออกจากพื้นที่เสี่ยง และเริ่มแบ่งหน้าที่ป้องกันที่เคยมั่นคงออกไปในพื้นที่กว้างขึ้น จนประสิทธิภาพลดลง นี่เองที่ทำให้หลายประเทศเริ่มมองว่าสถานการณ์กำลังเปลี่ยนไปในความหมายเชิงยุทธศาสตร์
และในทะเลดำเองจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือการที่ยูเครนสามารถบังคับให้กองเรือรัสเซีย ถอยร่นออกจากพื้นที่ชายฝั่งมากขึ้นทุกเดือน จากเดิมที่รัสเซียเคยมีความได้เปรียบอย่างมหาศาล ตอนนี้กลายเป็นว่าต้องคอยระวังโดรนทะเลรุ่นใหม่ของยูเครนอยู่ตลอดเวลา และหลายครั้งที่เส้นทางลำเลียงยุทโธปกรณ์ถูกตัดขาดในจุดสำคัญ
การใช้โดรนทะเลโจมตีเรือรัสเซียกำลังกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของสงครามค่ะ เพราะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่โดรนพลังงานไฟฟ้าขนาดเล็ก สามารถทำลายเรือพิฆาตราคาหลายร้อยล้านหรือหลายพันล้านบาทได้ ด้วยอุปกรณ์ที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง และเป็นอิสระจากระบบเรดาร์แบบดั้งเดิม ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกเริ่มประเมินใหม่ว่าสงครามทางทะเลในอนาคตอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เมื่อมองไปยังแนวหน้า การโจมตีของยูเครนที่เน้นจุดราคาแพงกำลังสร้างผลสะเทือนมหาศาล เพราะแทนที่ยูเครนจะทุ่มกำลังไปยังทุกพื้นที่เหมือนในปีแรกของสงคราม ตอนนี้ยูเครนเลือกโจมตีเฉพาะพื้นที่ที่มีวิกฤตเฉพาะหน้า เช่นคลังเก็บอาวุธระดับกองพล สะพานส่งกำลังหลัก หรือจุดรวมกำลังยานเกราะขนาดใหญ่ สิ่งเหล่านี้ทำให้แนวหน้าของรัสเซียเริ่มประสบปัญหาขาดเสถียรภาพในการสนับสนุนการรบ
ตัวอย่างที่เห็นชัดคือพื้นที่โดเนตสก์และ Luhansk ที่รัสเซียเคยคุมพื้นที่ได้แน่น แต่ในช่วงหลังกลับถูกโจมตีด้วยโดรนและจรวดอย่างต่อเนื่อง จนระบบโลจิสติกหลายส่วนถูกบั่นทอนลงไปมากทำให้รัสเซียต้องส่งกำลังเสริมเข้าไปซ่อมแซม แต่ในขณะเดียวกันยูเครนก็ยังคงยิงซ้ำอย่างต่อเนื่อง จนหลายพื้นที่เริ่มกลับมามีความไม่มั่นคงอีกครั้ง
จุดที่ทำให้หลายฝ่ายเริ่มพูดถึงจุดเปลี่ยน ก็คือการที่ยูเครนสามารถใช้ของราคาถูกทำลายของราคาแพงได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงมาก และสถานการณ์นี้ทำให้รัสเซียเริ่มเผชิญความท้าทายด้านงบประมาณ แม้จะทุ่มงบเพื่อผลิตอาวุธปริมาณมาก แต่กว่าจะผลิตระบบขั้นสูงอย่างเครื่องบินรบ หรือระบบเรดาร์ได้ ต้องใช้เวลานานมากเกินกว่าจะทดแทนทัน และเมื่อสูญเสียจำนวนมากขึ้น ก็ยิ่งทำให้การวางยุทธศาสตร์ในระยะยาวมีความเสี่ยง
และในทางกลับกัน ยูเครนกลับได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรจำนวนมาก รวมถึงระบบป้องกันภัยอากาศใหม่ๆ ข้อมูลข่าวสารจากดาวเทียม และเทคโนโลยีโดรนความแม่นยำสูง สิ่งนี้ทำให้ยูเครนสามารถถือความได้เปรียบในเชิงข้อมูลและเทคโนโลยี ซึ่งถูกใช้เพื่อทำลายเป้าหมายสำคัญอย่างเป็นระบบ
ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์จำนวนมากเริ่มมองว่าหากแนวโน้มนี้ดำเนินต่อไปอีก 6 เดือน รัสเซียอาจเข้าสู่สถานการณ์ที่เรียกว่า strategic exhaustion หรือการอ่อนล้าทางยุทธศาสตร์ หมายถึงการที่ประเทศหนึ่งไม่สามารถทดแทนอาวุธราคาแพงที่สูญเสียไปได้เร็วพอ ส่งผลให้ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์หรือยอมรับข้อจำกัดใหม่ในการรบ
และในระหว่างประเทศเองการสูญเสียอาวุธราคาแพงของรัสเซียกำลังทำให้ประเทศตะวันตกมีแรงจูงใจเพิ่มขึ้นในการสนับสนุนยูเครนต่อไป เพราะเขาเห็นว่าความช่วยเหลือที่มอบให้นั้นกำลังสร้างผลลัพธ์อย่างแท้จริง ซึ่งหมายมีค่าความช่วยเหลือในอนาคตอาจไม่ลดลง แต่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
และในขณะที่จีน อิหร่าน และเกาหลีใต้เองก็จับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพราะมันสะท้อนให้เห็นแนวโน้มสงครามยุคใหม่ที่เทคโนโลยีขนาดเล็ก แต่ความแม่นยำสูงสามารถทำลายอำนาจทางการทหารของประเทศขนาดใหญ่ได้ ซึ่งอาจส่งผลต่อแนวทางการพัฒนาอาวุธในอนาคตของหลายประเทศ
สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้จึงไม่ใช่แค่การสูญเสียอาวุธไม่กี่ชิ้นของรัสเซีย แต่เป็นสัญญาณของปรากฏการณ์ใหม่ที่อาจส่งผลให้สงครามยูเครนก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ต่างไปจากเดิมอย่างมาก และยิ่งเวลาผ่านไป โลกจะยิ่งจับตาดูว่าใครจะสามารถรักษาความได้เปรียบนี้ไว้ได้
และในมุมของผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงหลายคนต่างเชื่อว่าหากยูเครนยังคงโจมตีแม่นยำแบบนี้ต่อไปได้ ระบบยุทโธปกรณ์ขั้นสูงของรัสเซียจำนวนมากอาจต้องเผชิญชะตากรรมเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมา และเมื่อถึงจุดหนึ่งสงครามอาจไม่ได้วัดกันที่จำนวนกำลังพลหรือจำนวนรถถัง แต่จะวัดกันที่ความสามารถในการป้องกันและความแม่นยำของเทคโนโลยีในสนามรบแทน
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของสถานการณ์ล่าสุดในสงครามยูเครน ที่กำลังส่งแรงสั่นสะเทือนต่อกองทัพรัสเซียอย่างมีนัยยะสำคัญ และเราจะติดตามทุกความเคลื่อนไหวแบบรายวัน เพื่อนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเช่นเคย
สวัสดีครับ